ค่ะวันนี้จะผัดฟักทอง ผัดฟักทองใส่ไข่ค่ะ ผัดง่ายๆฟักทองผัดบ่ให้เละก็ได้ผัดให้เละก็ได้ง่ายๆเอง เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งค่ะว่าเฮาสิผัดแบบใดที่ผัดแล้วมันบ่เละ ผัดฟักทองใส่ไข่ค่ะ ผัดให้เละก็ได้ผัดไม่ให้เละก็ได้ผัดฟักทอง บางคนผัดบอกว่าฟักทองผัดแล้วมันเละ ขอโทษขออภัยค่ะ ผัดฟักทอง ปิดฝาไว้ให้มันสุกซะก่อน แล้วเราค่อยมาปรุงทีหลัง ฝนตกอีกแล้วลาดพร้าว ตกอีกแล้ว ผัดแล้วก็ปิดไว้ให้ฟักทองสุกพอฟักทองสุกเราก็ไข่ลงแล้วก็เติม ใส่น้ำมันหอย ซอสหอยนางรมปรุงตามใจ ใครชอบรสไหนก็ รสหวานก็ใส่น้ำตาลอย่างเราเราผัด ผัดฟักทองนี้ไม่ใส่น้ำตาลเพราะฟักทองมันหวาน เนี่ย พอเราผัดไปฟักทองมันก็จะไม่เละเพราะว่า เรารอให้ฟักฟักทองนี้สุกซะก่อนแล้วเราค่อยมาปรุงทีหลัง ก็จะเป็นแบบนี้มันไม่เละ รอแค่ไข่สุก ฟักทองมันมันลูกเล็กชิ้นมันเล็กแต่ดูแล้วมันไม่ได้เละนะคะชิ้นมันเล็กเอง เสร็จแล้วค่ะ ผัดฟักทอง ฟักทองมันชิ้นเล็กเพราะว่าฟักทองลูกเล็กไม่ใช่ลูกใหญ่เนี่ยมันไม่เละนะคะ รสชาติได้แล้ว ผัดฟักทองใส่ไข่ แซ่บๆจบคลิปแค่นี้แหละค่ะ ผัดรีวิวให้เบิ่งซื่อดอกว่าผัดแบบใดมันถึงสิบ่เละ ถ้าเฮาผัดลงไปปุ๊บเฮาผัดเฮาผัดผัดผัดแล้วเฮาเหยาะน้ำลงไปเหยาะน้ำแล้วปิดฝาไว้ให้ฟักทองเปื่อยเปื่อยแล้วเฮาค่อยมาปรุงรสทีหลัง ฟักทองก็สิบ่ได้เละเนาะบางคนนี่สิเละจนบ่เป็นชิ้นนะคะฟักทองฟักทองบางคนผัด ส่ำนี้ล่ะค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามสวัสดีเด้อค่ะ